Rack it up, rack it up. I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up. She got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up. I got some gas, some packs. I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up. I'm with the gang. We taking shots off the rebound. Fucking my post the same now. I've been humble too long. Yeah. Tell them all to stay calm. Yeah. Tell them all to move on. Yeah. Fucking my post the same now. They be lost in the sauce. Yeah. Took a loss, that's your loss. Yeah. Had to get my point across.
Introducing our referee on stage, Mister Rapin Soblek. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out the red corner, nineteen years of age. He stands at one hundred eighty centimeters tall and weighing one hundred thirty-six point nine pounds. He holds a record of fifty wins, fifteen losses and five draws, representing Ranong Province, Thailand. Let's hear it for แสงตะวัน แสงอาทิตย์มวยไทย And his opponent fighting out of the blue corner, twenty-nine years of age. He stands at one hundred seventy centimeters tall and weighing one hundred thirty-six point four pounds. He holds a record of thirty-one wins, nine losses and two draws, representing Morocco. Let's hear it for Hicham Besot Warrior Academy.
คู่เดือดอีกหนึ่งคู่ครับกับ RWS Fight Night X ศศิประภาครับ โอ้โห สี่คู่ผ่านไปนี่การันตีชัดเจนครับว่านี่คือโปรโมชั่นที่มีสุดยอดนักมวยระดับโลกมากมายครับรวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับศศิประภา
อืมน่าสนใจครับ ว่าโอ้โหนี่ครับช่วงกลางปีครับความเข้มข้นความดุเดือดจะเป็นอย่างไรครับแต่ก่อนที่จะไปดูในช่วงเดือนพฤษภาครับสัปดาห์หน้าครับจะเป็น
อืม
RWS Fight Night X ทางเพชรยินดีครับอีกหนึ่งนัดครับ
โอ้โห
และก็วันเสาร์ที่สิบห้าครับ
รีแมตช์คู่เดือด อ่า
ก็จะเป็น RWS X ทางเกียรติเพชรครับ
โอ้โหก็จัดหนักมาแบบเรื่อยๆครับสำหรับ RWS Fight Night week หน้าสัปดาห์หน้า X เพชรยินดีครับก็ต้องบอกว่า rematch คู่เดือดคู่ดีครับทักษิณเล็ก ดี เอ็น Muay Thai กับรังขาววอสังประภัยคู่นี้สามยกเสมอกันมาเจ้ากันแบบคาใจห้ายกทักษิณเล็กนำไปก่อนพลาดแพ้น็อกรังขาวโอ้โหน่าดูมากสำหรับสัปดาห์หน้าครับ
มาดูบนเวทีครับ ซ้ายเจอซ้ายครับแหมเปิดมาตั้งแต่ต้นยกนี้ต้องบอกว่าดูเดือดเลยทีเดียวครับอ่ะรอลุ้นดูครับเตะขาไปทีนะครับยังติดบังอยู่ครับสำหรับ แฟนๆนะครับ RWS ที่กำลังรับชมพวกเราอยู่ถ้าหากว่าเวลาไม่แน่ใจจะพอหรือเปล่าสำหรับคู่ต่อไปครับแต่ยังไงก็ยังคงมีถ่ายทอดให้ดูในช่องทางออนไลน์นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ
โอ้โห ไฮแซมครับเคยมาโชว์ใน RWS แล้วครับครั้งหนึ่งเมื่อซีซั่นก่อนครับเป็นการชกประกอบรายการวันนี้ถือว่ามีกระดูกมีประสบการณ์ครับซ้ายเข้าไปก่อนแสงตะวันนี่ต้องบอกว่าใหม่แกะกล่องครับ
โอ้โห
เรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับแม่เป็นนักชกที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีด้วย
อืมพอพูดถึงมหาวิทยาลัยบางติ๊บ ลิ้นพันยังไงก็ไม่รู้นะอองตวนนะ
อืมมันมันมันใกล้มหาลัยมากเกินไปครับ
อืมนี่ครับแหมต้องบอกว่า ไม่พูดต่อดีกว่าครับอ่ะเราจะไม่เล่นพี่ชายของเราครับนี่ครับมาดูมวยดีกว่าครับหมัดหนึ่งสองสามครับ
คุณครับ โอ้บวก อู้
แหมมีลูกบวกกันแบบนี้ครับไม่แน่อาจจะไม่ครบครับโอ้แต่ดูครับแหมนักชกไทยของเราครับ พยายามอัดที่หน้าขาครับไม่มีใครยอมใครจริงๆ
โอ้โห โรยตะปูเรือใบครับเดี๋ยวดูครับใครได้ก่อนใครไปก่อนไม่สำคัญครับแมนยูนำแมนซิตี้ก่อน หนึ่งศูนย์ ยังแพ้ สี่หนึ่ง ได้แม่คอมเมนต์ในเพจ RWS ที่มากันรัวๆเลยครับแชมป์
โอ้โหแม่แกมารัวๆครับแต่บนเวทีครับอาวุธมารัวหรือยังครับโอ้โหบวกศอก
โอ้ยบวกสอง วุ้ย
เอาครับของดุครับของเดือดครับ
โอ้โหเกือบไป
ไม่แน่ครับไม่แน่ครับไม่แน่ครับเตะขาไปหลายดอกแต่ว่าเริ่มจับทางได้แล้วเริ่มบังได้แล้วครับอีชามครับ
สับไปดี
โอ้โหแล้วดูครับ ต้องมาเปรียบดูเปรียบเทียบดูครับอาวุธยาวครับอาวุธหนักครับโอ้โหเฉียวไปนิดเดียวครับ
โอ้โห ใช้ความเร็วครับ อาวุธหนักโอ
เฮ้ย้เฮ้ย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 
ย บวกซ้ายหงายท้องตึงกรรมการรับผิดบอกว่าไม่นับไม่นับลุกเร็ว
โอ
โอ้้
ให้โอกาสครับ
เออ
แต่จริงๆนี่
นับได้เลยนะ
ต้องนับครับต้องนับครับ
เออ
อืมแม่ต้องบอกว่า อ่ะไม่เป็นไรครับก็ ถือว่าเป็นดวงของนักชก ในมุมน้ำเงินครับอ่ะแต่นักชกไทยเองก็ยังมีสติครับยังมีสติครับเขาฝืนเร็วครับเพราะฉะนั้นไม่ประมาทครับมีหมัดหนึ่งสองแล้วแม
โอ้ เอาดีเอาดี
่
โอ้นี่ครับ มีจังหวะหวาดเสียวครับ ช่วงปลายยกที่ผ่านมาครับ ดูครับจังหวะ ให้น้ำครับพักยกแรกครับ
เรายังอยู่กับความมันระดับโลกครับกับ RWS Fight Night X ศศิประภาครับรายการ Muay Thai ที่จะนำพา Muay Thai สู่ระดับโลกครับแชมป์
ใช่ครับอ่ะมาดูจังหวะนับเมื่อสักครู่นะครับที่ไม่ได้ไม่ได้โดนนับนะนะครับกติกาเขียนนี่เอาไว้ชัดเจนเลยครับหากร่างกายเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งครับนอกจากเท้าแตะพื้นโดยโดนอาวุธของคู่ต่อสู้เนี่ยต้องนับทันทีนะครับ
อ่ากติกาว่าไง อืม อ่า
ถ้าไม่ใช่ว่าลื่นหรือว่าอาการเสียหลักแต่อย่างใดครับ
อ่าชัดเจนครับว่าตามกติกาต่อยหล่นต้องนับครับแต่ว่าคะแนนมาแล้วครับสิบต่อเก้าแสงตะวันนำไปก่อนครับไม่ได้นับแต่ว่านำไปหนึ่งแต้ม
อ่ะเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกครับว่านี่คือโอกาสสำคัญของ ฮิชามครับถึงแม้ว่าจะแพ้ในยกที่แล้วครับแต่ว่าเสียไปเพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นต้องดูครับจะแก้เกมอย่างไรครับในขณะเดียวกันครับแสงอาทิตย์เองก็ปักหลักยืนสู้ครับรอบวกครับแหมเย้มบอกมาสิมาสิเตะขาไปก่อนทีนึงแล้วยังไงดี
อ่าออกตัวดีสงสัยดูรายการมวยของ Workpoint ทุกรายการแสงอาทิตย์ชกไปตอนบ่ายครับอันนี้แสงตะวันครับอองตวน
อ๋อแสงตะวันครับขอโทษทีครับ
แสงอาทิตย์นี่น้องชายผม
ครับผมแหมขอขออภัยด้วยนะครับยังติดใจมาตั้งแต่บ่ายเลยครับแต่ว่าแหมพี่ชายนี่แก้ไขได้นะถือว่าทำได้ดีเนียนดีครับ
เออนะฮะ แม่เนียนเนี้ยเนียนเหมือนเวลาแกไปแถวมหาลัยยังไงก็ไม่รู้ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูมวยดีกว่าครับบนเวทีครับเดือดแล้ว
เอาครับ ไปต่อครับ แสงตะวันขยับอู้แต่ดูครับไฮแซมนี่คือพลาดโอ้
โอ้
โอ้ย
ต่อย
ย
โอ้ยเมา
ซ้ายครับ
โอ้
โอ
ยสุดเล้ย
มีสุดเหมือนกันครับแสงตะวัน
โอ้ย
อ่ะอย่างที่บอกครับว่านักชกรายนี้นี่ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับเพราะว่ามีหมัดไม่แพ้นักชกคนอื่นๆครับเพราะฉะนั้นดูครับแสงตะวันของเราครับแหมแต่เขาเองก็ยังอยู่ในเกมรัดกุมอยู่ครับ
เมา ไฮแซมโอ้ย
โอ้แล้วก็จะมายึดกติกาทั่วไป Muay Thai ห้ายกไม่ได้ครับต่อยสุดไม่นับเนี่ยทดไปในใจไม่มีครับที่นี่ครับ
อ่า RWS คือต่อยหล่นต้องนับครับแต่ว่าเป็นช่วงเสี้ยวเวลาตัดสินใจครับและกรรมการที่ทำหน้าที่ห้ายกกับสามยกนี่แม่ทำหน้าที่รวมกันอาจจะสับสนครับ เอ้าฟันยางกระเด้งกระดอนกระเด้งไปไหนแล้วครับแชมป์
ยังอยู่ครับนี่ครับ อ่าครับของใครครับอ่ะต้องล้างกันนิดนึงครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวนะ
โอ้ถูกต้องครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ขาดไม่ได้ครับศอกเดียวฟันหลุดไปทั้งปากเลยก็ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Muay Thai ไม่มีฟันยางไม่ได้ครับอ่ะมาดูมวยบนเวทีกันดีกว่าครับมาต่อกันเร็วครับอีชามได้พักหายใจสักแป๊บหนึ่งครับเฮ้ยกัดฟันบอกมา
โอ้
ขอครับขอขอบวกหน่อยขอบวกหน่อยยังไงครับแสงตะวันบอกไม่เล่นด้วยไม่บวกครับขอเกมยาวๆดีกว่า
โห สายยาวๆไปที่แสงตะวันครับตั้งรับเนี่ยให้ชาบอกว่ามาหน่อยไอ้น้องอย่าหนีเยอะพี่ไม่ไหวไล่
โอ้ดูครับแต่แกคงหงุดหงิดครับ
เออ
จะหนีไปไหนครับเอา
เฮ้ ย
เอาดิเอาดิมา
โอ้นี่ครับแลกกันต่อยกันเอาดิ
ไม่หนีเอาบวกไปดิ
เอาละครับไม่รู้ครับแพ้ชนะไม่รู้แต่ที่รู้ๆครับต่อยแบบนี้สนุกแล้วครับต้องเดินต้องทำครับอิชามขอต่อยต่อเตะซ้ายไป
ซ้าย โอ้ดูครับเกมเข้มข้นครับออกกันแต่ละดอกนี่เน้นๆครับ หวังผลกาแบบไม่ต้องนับแล้วครับถ้าโดนเดินต่อครับไฮชาม เบียดเข้ามาหัวไหล่ซ้ายนี่เกรงไว้แน่นแล้วครับ ไอ้ซ้ายไปก่อนไม่ถึงแสงตะวันโต้ซ้ายติดก่อนเอาเอาบวกแล้วบวกใกล้ๆที่ต่อที่โอ้ย
โอ้ ย โอ้ย
โอ้โหเอาครับโอ้โหบวกหวาดเสียวครับ
โอ้ โห
อุ้ย
ขยับต่อยหมัดโอ้โหจังหวะเอาคืนของแสงตะวันครับรอดักเช่นเดียวกัน
นี่นะฮะต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่อิชามเองต้องการครับต้องการให้บวกแบบนี้สร้างโอกาสให้ตัวเองครับแต่ดูครับนักชกไทยของเราครับ
จิ้มท้อง จิ้มไปทีโอ้ย
นี่ครับเล่นเกมยาวๆแบบนี้จะได้เปรียบครับอ่ะยกนี้อิชามถือว่าทำได้ดีขึ้นแต่จะดีพอหรือเปล่าคำตอบอยู่ที่กรรมการแล้วครับ
ยกที่สามยกสุดท้ายกับคู่ที่ห้าครับมาตื่นเต้นดีเหลือเกินเดี๋ยวดูครับช็อตนับช็อตน็อกช็อตสวยๆจากอาวุธ Muay Thai ที่บ้านของ Muay Thai จะมีให้เห็นหรือเปล่ากับสามนาทีนี้ครับ
เอาครับดูครับคะแนนยกที่ผ่านมาครับยกที่สองครับเสียงแตกครับแสงตะวันชนะไปเสียงข้างมากครับสองต่อหนึ่งเสียงครับ
อ้าว เปิดเบาๆสิจะได้ไม่แตก
อ่ะ
อืม
อ่ะก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับทางด้านของอิชามครับ
<laughs>
อ่า
แต่ว่า ยังไม่ดีพอที่จะชนะ สามเสียงครับเพราะฉะนั้นนี่ครับยังต้องบวกเหมือนเดิมครับแสงตะวันครับยังอยู่ในเกมปลอดภัยครับแหมชกชนะได้แต่ว่าแฟนๆบอกขอเดือดๆหน่อย
ต้องดูครับ เอายังไงดีแสงตะวันคะแนนนำก็จริงครับแต่ว่าชกแบบนี้นี่แฟนมวยต่างชาติจะจำชื่อได้หรือเปล่า หาจุดเด่นหน่อยสร้างจุดขายเอาดูครับขยับเดินเข้ามาให้แซม
แสงตะวันบอกว่าชกผิดเวลาครับ
เออ
ถ้าจะให้คึกต้องชกกลางวันครับ
งั้นเปลี่ยนชื่อเป็นแสงจันทร์ไปเลยแล้วกัน
เอ อตอนนี้นี่พระอาทิตย์ตกไปแล้วครับ
เออ
ก็เลยต้องถอยไว้ก่อนครับ
เอาถอยแล้วมีเตะนะ
อ๋อ
เนี่ยสับไปดิ
นี่ครับ นี่ครับวันนี้แม่ต้องบอกว่าพิธีกรนี่แรงยังเหลือครับแรงยังเหลือครับยังคิดมุกได้ตลอดครับอ่ะดูบนเวทีครับ
โอ้โห
แม่พิธีกรแรงเหลือแล้วบนเวทีเหลือหรือเปล่าครับแสงตะวันว่ายังไงมีแข้งซ้ายตามมายังรออยู่ครับบอกอีชามทำอะไรผมว่ากันอีกทีครับเตะนำไปก่อนเตะขวาเบาๆอีชามขอเตะแต่ว่าไม่โดน
ไม่โดนก็ต้องขยันเตะให้มากขึ้นแล้วครับ เน้นให้มากกว่าเดิมแต่ว่าดูครับแสงตะวันแม่ขยับหลอกแล้วสับด้วยศอกซ้ายเฉียวไปนิดเดียวครับ
อืมก็พยายามแหละครับพยายามที่จะตัดเวทีให้แคบลงครับ โอ้แต่แสงตะวันแกไม่เป็นเป้านิ่งครับแล้วก็ถอยไปเรื่อยครับคืออยู่ใน
โอ้โห
safe zone ของตัวเองครับ
อ่ะ ก็ยังคงพยายามต่อครับอีชามครับแสงตะวันตอนนี้ก็คือ แหมต้องบอกว่าเกมรัดกุมครับขอชกแบบ รักษาเนื้อรักษาตัวครับต้องดูครับต้องดูครับชกแบบนี้อย่างที่บอกครับว่า Muay Thai คือ entertainment ครับเราชกให้คนดูครับนี่ฮะกรรมการต้องเตือนแล้วครับ อ่าขออนุญาตปรบมือให้กรรมการครับ
สุดยอดสุดยอด
นี่แหละครับ
ให้อภัยครับที่จานไม่นับครับยกแรกครับ เอ
<laughs> หายกันหายกัน
อนะครับ
โอ้
หายครับโอ้ย
โอ้ยโอ้โห
นี่ครับเอาแล้วนี่ครับ
หล่นเลย
เออ
โอ้โห
โอ้โห
จบเกม
เรียบร้อยครับ
จบยกสามครับ แสงตะวันแสงอาทิตย์ Muay Thai ครับเอาชนะไฮซามเบซันวอลเลอร์คาเดมี่ไปในยกที่สามครับสองนาทีสิบแปดวินาที
แหมรู้อย่างนี้กรรมการน่าจะเตือนมาตั้งแต่ยกแรกเลยฮะ
โอ้ มาดูครับช็อตไหนครับ
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเด็ดขาดมากๆเลยครับ
โอ้โ
นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
ห
โดนเข้าไปนี่ครับไปก่อน ไปก้านคอนารายบันเสียนครับโอ้โห
โอ้โห
ฝืนอีกทีก็ห้องหมอแล้วครับถามหมอผมโดนอะไร นี่ครับโอ้โห
โอ้โห
คอแทบหลุดครับ
โอ้ลูกนี้ลุกได้ก็ไม่รู้จะว่าไงครับ
ครับ โอ้อะไรครับ
โอ้ โห
นี่ครับอีกทีครับ
นารายบันเสียนไต่ก้านคอ
แต่ไม่ต้องห่วงครับแกฟื้นแล้วครับตอนนี้ครับ
อืม
Ladies and gentlemen, of the two minute and eighteen seconds of the third round, we have a winner by way of knockout, red corner, แสงตะวัน แสงอาทิตย์ Muay Thai.